หนึ่ง
สวัสดีครับ
ไป
วันนี้ Color Card Channel นะครับ พวกเรามาอยู่กันที่โรงแรมรามาจังหวัดยะลานะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายทำคลิป วิธีการกินหอยนะครับ ก็วันนี้อาหารก็ซื้อมาเพียบเลยครับ มีทั้งปลา
ไหนครับหอยไหนโชว์หอยหน่อย
ทั้งปลานะครับ
เอาปลา
แล้ววิธีการกินหอยเดี๋ยวผมจะ
ปลาทำไมมีแต่ก้างครับ
ก็กินหมดแล้วครับ
อ๋อครับ
ก็วิธีการกินหอยอันดับแรกเราต้องเลือกหอยก่อนนะครับ
เลือกหอยครับ
นี่ต้องเลือก นี่มีตั้งหอย แล้วแต่คนชอบจะเป็นหอยไหนนะครับ นี่เขาเรียกหอยอะไรครับ
หอยหวานครับหอยหวาน
หอยหวานนะครับ แล้วแต่คุณจะชอบหอยหวานหรือหอยขมนะครับ นี่ก็จะเลือก อ่า อันนี้ผมปกติผมเป็นคนชอบหอยใหญ่นะครับ ก็อันนี้ใหญ่สุดนะครับ น่าจะใหญ่สุด หอยใหญ่นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำมือแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
แบบนี้นะครับ
อ๋อ
จับแน่นๆ แล้วเราก็แบะหอยนะครับ พอแบะปุ๊บ ขั้นตอนที่สองของหอยก็คือน้ำจะเยิ้มครับ น้ำจะเยิ้ม
โอ้ยจริงๆด้วย
นะครับ
โอ้โห
พอยิ่งแบะเยอะน้ำก็จะออกเยอะนะครับ ปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วก็เอานิ้วเขี่ยนะครับ เขี่ยหอย พอเขี่ยปุ๊บน้ำมันก็จะย้อยอีก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็แควกออกมานะครับ ใช้คำว่าแควกเลยดีกว่า หอยใหญ่จริงๆ อุ้ย
อุ้ย
หอยเล่
หอยแหงครับหอยแหง
แรกๆก็ถ้าครั้งแรกการกินหอยจะแหกครับก็แกะลำบากนะครับ หอยจะแหก พอกินต่อไปแล้วมันก็จะเกิดความมันนะครับ จากนั้นเราก็จิ้ม
จิ้มจิ้มหอยแบบไหนครับ
เอาจิ้มหอยจิ้มหอยนะครับ
อ๋อ
ที่ไม่ลองดมหอยก่อนนะครับ
ปาดปาดน้ำจิ้ม
พอแล้วมั้งครับ
ได้แล้วนะครับ
อ๋อ
เสร็จแล้ววิธีกินนะครับเราก็แลบลิ้นออกมาแบบนี้ เพื่อจะได้รสชาติน้ำน้ำหอยที่จิ้มไป เสร็จแล้วมันก็มีเสียง เพราะว่ามันเผ็ดมันเผ็ดครับมันเผ็ด สุดยอดครับหอยยะลาใหญ่จริงๆ